สวัสดีครับพบกันแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชนะครับผมแล้ววันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ KE ยันมา KE 4นะครับ KE 4ก็ตัวนี้14แรงม้านะครับตัวนี้จะกว้างอยู่98เซนนะครับ พร้อมโรตารี่ครับ และมีโครงหลังคาด้วยนะครับนี่เบอร์โทรติดต่อก็ 0828747250 นะครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้ราคาเสนอกันไปเลยครับบอกกันไปเลยตัวนี้อยู่ที่ 88,000 บาทนะครับมีโครงหลังคา ตัวนี้รถทำงานก็เดี๋ยวผมถ่ายครับ คันนี้ ยางหน้าสวยด้วยครับนี่ ดอกสวยครับก็มี ตามสภาพนะครับ มีเตี้ยแตกลายงาน้อยหนึ่งครับผมแต่ดอกยางสวยครับหน้ายางไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ ดอกเหลือเยอะครับ ดอกเหลือเต็มชั่วโมงทำงาน ชั่วโมงจริงนะครับ118 ชั่วโมงด้วยครับนี่ ทุกระบบใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องครับตัวนี้ บ้าเปิดเอาไฟตาติดนะครับ แต่ดังไฟเลี้ยวเหรอ เอาไฟเลี้ยวอีกอันหนึ่งนี่เนี่ย มาตอนนี้ติดอยู่ เอาไฟเลี้ยวมีด้านเดียว นี่ครับ 88,000 บาทไฟเลี้ยวติดด้วยครับ
อ๋อติดแล้ว
นี่ อีกข้างหนึ่งไม่มีมาครับมีมันจับ เอาเดี๋ยวดูนี้กัน ดูสภาพเครื่องนะครับ คันนี้มันเป็นรถจอดตากแดดนะครับก็ไม่สวยแค่ตรงนี้ครับไปเก็บงาน ถ้าใครอยากหล่อ นี่ครับดูเพจ นี่ครับดูความใหม่ของมันนะครับ นี่ครับ คำไว้มั้ยเหรอเดี๋ยวดูไอดูอะไรอีก เราจะดูละเอียดกันนิดนึงนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยอันนี้ก็คือ สีสันยังสี เหล็กสีทองแดงยังอยู่นะครับนี่ สีเดิมนะครับนี่ขนาดหม้อพักน้ำยังเขียวเลยครับนี่ครับ ดูกันครับรถยังไม่ได้ล้างครับ สภาพก็แห้งๆนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นี่ครับเครื่องใหม่กิ๊บเลยครับ ความเงาของสีญี่ปุ่นยังอยู่ครบนะครับ ดูถัง เข็มเลี่ยมนะครับจะเป็นเกียร์ ตัวนี้จะเป็นเดินหน้าถอยหลังอยู่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็เกียร์หลักก็จะมี4เกียร์นะครับ เราก็สามารถเดินหน้าหรือถอยหลังที่ตรงนี้ได้เลยนะครับPTO มี3ระดับนะครับ3รอบ เบาะสวยครับ นี่ครับหลังคาก็มีบินน้อยนึงครับนี่ เห็นไหมบนเดียวใช่ไหม ครับ นี่ครับสีสันเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นระบบหางธรรมดานะครับก็คือมันจะปรับเอียงแค่ไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นไฟฟ้าแค่ปรับเอียงนะครับ ส่วน control อันนี้ก็ธรรมดาทุกอย่างนะครับ สวยๆครับ เป็นล้อสไลด์นะครับขยับแคบขยับกว้างได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเพลาเหลี่ยมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไดเรก3สูบ14แรงนะครับ นิ่มๆครับ โอ้สะเทือน เดี๋ยวเขาก็ว่ายน้ำดันนี้ เร่งเด้อเอารอบให้มันนิ่ง น้ำยุบปกตินะครับ ดูไอดูไอ โอ้เหนียววะ แบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับผม 88,000 บาท เครื่องเจียวๆนะครับ นี่ละยกอันนี้ดูดิ ตัวนี้จะเป็นฝาโลเฮะยกอันนี้เลยวางดูครับ เราจะตั้งระดับที่ตัวนี้ครับเวลามันเข้าดินลึกปั๊บมันก็จะปรับระดับของมันตัวเองนะครับนี่ ยก ครับผม เหมือนชุดก่อนจะมี F155 นะครับผมที่ผมทำไป ก็ระบบเดียวกันครับตัวนี้ ก็ส่วนใหญ่บางทีเราไปปลดโรตารี่ออกเราใช้งานอย่างอื่นตัวนี้จะค้างครับ บางทีหางวางไม่ลงครับสังเกตให้มันดันกลับให้มันอยู่ระดับเดิมนะครับเวลาเราถอดโรตารี่หรือแยกงานครับ ปรับเอียง ปรับเอียงเยอะ ปรับเอียงใช้ได้ครับ โอเคครับเอาให้มันเสมอมันได้ฉาก ประมาณมันได้ฉาก หางยกขึ้นง่ายนะครับ นี่ครับโดยไม่ฉุดรอบเครื่องฮะ ปั่นนี่เลย ปั่นโลเลยยามันลกเนาะ ใบโรตารี่นะ อันนี้ผมลองปั่นดูแล้วนะครับรอบหนึ่งครับ ใบโรตารี่ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เอาลองปั่นดู คันนี้จะอยู่ราคาอยู่ที่ 88,000 บาทนะครับผม ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ เงียบๆนิ่มๆครับ ปั่นให้มันโดนหญ้านะ โรตารี่กว้าง1.50 เมตรนะครับ อันนี้ ตัวเล็กๆแต่ไม่รู้ทำไมมันกว้างเหลือเกิน สงสัยแรงจะดีครับ ปั่นเกียร์ไหนนะ ปั่นสองไหม นะครับเข้าลึกๆนิ่มๆครับ ถ้าดินอ่อนๆอย่างนี้เราปั่นได้สบายนะครับหรือหญ้าอ่อนนะครับถ้าหญ้ารกมันก็จะพันนะครับ ปั่นไปเลยปั่นไปเลย ตัวนี้ปีกออโต้เราจะปรับไว้ตื้นนะครับมันจะดีดขึ้นเองครับแบบเราไม่ต้องเลี้ยงหาง ไอ้รางปั่นไว้นี่ได้แบบไม่ต้องเลี้ยงหางแล้ววางเลย ปีกออโต้มันจะปรับเองปั่นลงมานี่ วางลงไปเลยไม่ต้องเลี้ยง ตัวนั้นมันจะปรับของมันเอง เอามือยกมือออก เฮ้ยเอามือออกเลย ยกมือออก นี่ครับ ตั้งระดับไว้แบบสบายสบายครับ เฮ้ยเฮ้ย ถอยมาถอยมามันกินตื้นพวด เอาไหมเอาไหม ก็ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับ 082-874-7250 นะครับเบอร์โทรครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอสีคิ้ว นี่ตั้งระดับให้มันเข้าลงไปอีกหน่อยนึง
นี่แหละ
นี่
มันต้องพาไปนี่ได้วะ
ไหนอะ เฮ้ยตัวนี้จะเข่งว่ะเดี๋ยวหมุนดู ปรับระดับตัวนี้เอาไหม เดี๋ยว เอายกตัวนั้นหาดู มากไปลง เยก ลงเยกแล้วพอเอาขึ้นมา นี่ครับเวลาเราปรับระดับหา เราจะปรับอยู่คันด้านในนะครับ ทีนี้เราจะเอาเข้าลึกเข้าตื้นนะครับเราลองใหม่ครับ มากไปยกขึ้นช่วยยังไง ลงหน่อยหนึ่ง ปล่อยมือออกเลย ยกมือออกเลย นี่ครับทำงานออโต้แล้วนะครับ นี่ขนาดหญ้าลุกๆนะครับ เราอยากให้มันเข้าลึกกว่านี้เราก็ปรับระดับที่ตัวนู้นได้นะครับ ไฟตาติดนะครับ ก็อากาศฝนจะตกนะครับวันนี้ก็เลยอาจจะดูมืดนิดนึงครับ พอยัง พอยัง เอายาออกนะ โอเคครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0 8 2 8 7 4 7 2 5 0 นะครับผม 88,000 บาทนะครับ เดี๋ยว สนใจก็เข้ามาดูมาคุยกันนะครับผม สวัสดีครับ